ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
อันมยังมุตสสะภะคะวะโต อุปภาคณมการังกะโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอจุดมาฆประทีปนี้
ขอจุดมาฆประทีปนี้
น้อมบูชา
น้อมบูชา
แด่สมเด็จพระบรมศาสดา
แด่สมเด็จพระบรมศาสดา
สัมมาสัมพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ทรงพระคุณยิ่งใหญ่
ผู้ทรงพระคุณยิ่งใหญ่
และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย
และพระอรหันตสาวกทั้งหลาย
ผู้เพียบพร้อมด้วยปัญญาธรรม
ผู้เพียบพร้อมด้วยปัญญาธรรม
บุญใด
บุญใด
ที่เกิดจากการบูชา
ที่เกิดจากการบูชา
มาฆประทีปนี้
มาฆประทีปนี้
ขอบุญนั้น
ขอบุญนั้น
จงดลบันดาลให้
จงดลบันดาลให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดจนเพื่อนร่วมโลก
ตลอดจนเพื่อนร่วมโลก
จงมีดวงตาเห็นธรรม
จงมีดวงตาเห็นธรรม
เข้าถึงพระธรรมกาย
เข้าถึงพระธรรมกาย
ในการปัจจุบันนี้เท
ในิการปัจจุบันนี้เทอญ
น ขอเรียนเชิญผู้แทนสาธุชน จุดประทีปโคมเอกพิเศษสุดกัลยาณมิตรสุภชัยศรีสุภักษรและคณะ จุดประทีปโคมโคมเอกพิเศษสุดณบัดนี้
ฉันคือ แสงเทียน ฉันคือความสว่างสวัย ฉันคือความพิลาพิไล ฉันมีดวงใจ ต่างดวงชวาลา ฉันคือ แสงเทียน ฉันคือความสว่างสวัย ฉันคือ ความพิลาพิไล ฉันมีดวงใจ ต่างดวงชวาลา ในความมืดมิด ฉันคือชีวิตที่แจ่มจ้า แสงเทียนกลางใจเปล่งประกายอันชื่นตามาเถิดเร็วมา ต่อตามดวงชวาลา อาบท้องฟ้าให้เป็นสีทอง ฉันคือ แสงเทียน ฉันคือความสว่างสวัย ฉันคือความพิลาพิไล ฉันมีดวงใจ ต่างดวงชวาลา มาเถิดเร็วมา ต่อตามความกระจ่างตา ต่อประกายเทียน ให้เป็นดวงชวาลาเป็นธรรมกายสว่างสวัย ขับความมืดมิดให้หมดไป อาบท้องฟ้า ให้เป็นสีทอง คือธรรมกายสว่างสวัย ขับความมืดมิดในใจ อาบชีวิตให้เป็นสีทอง ฉันคือ แสงเทียน ฉันคือความสว่างสวัย ฉันคือ ความพีราชพิไล ฉันมีดวงใจ ต่างดวงชั่วลา
I am the candlelight. I'm a kind of brilliant light. I am like a glorious light. My mind inside is candle bright. I am the candlelight. I'm a kind of brilliant light. I am like a glorious light. My mind inside is candle bright. I am a life that is bright in the darkness. The candlelight of my mind shines gloriously. Come, we all come. Come to light the candle, bear the sky in golden light. I am the candlelight. I'm a kind of brilliant light. I am like a glorious light. My mind inside is candle bright. Come, we all come to intensify our light. Come and gather and To the candlelight and be the light of Dharmakaya. Eliminate all the darkness, bathe the sky in golden light, be the light of Dharmakaya. Remove the darkness from my mind, bathing all lives into gold. I am the candlelight. I'm a kind of brilliant light.